ครับผมครับวันนี้ก็ทาง TCA แล้วนะครับ ก็ได้นำแบรนด์ Kaze Race นะครับ มาโชว์ในงานเมืองทองInternational Bangkok Bike ครั้งที่ 8 นะครับ ซึ่งก็วันนี้เราเปิดตัวรถ 4 รุ่นด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ ตัวทางด้านขวาสุดตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นSlash นะครับ เป็นเสือภูเขาอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ถัดมาทางด้านนู้นก็จะเป็นเสือภูเขา ตัวคาร์บอนนะครับ เป็นที่เราจะเอานำ frame set เข้ามาขาย มีทั้ง 27.5 นิ้วแล้วก็ 29 นิ้วนะครับ และส่วน นี่ครับดาวเด่นของงานเราเลยคือ Kaze Race Cannon ครับ เป็นเสือหมอบ aero ครับรุ่นล่าสุดเลยนะครับ ที่ ใช้เทคโนโลยีล่าสุดจากวงการจักรยานเลย ทั้งตะเกียบโค้งนะครับ แล้วก็ท่อที่เป็นรูป ท่อ bullet tube นะฮะ อันเนี้ย ราคาเนี่ยจับต้องได้เลยครับ อยู่ที่ 29,000นะครับผม นี่เราก็แต่งแบบเต็มรูปแบบมาโชว์กันเลยนะครับ ครับผม ก็ ตัวนี้นะครับผมถึงตัวนี้ก็เป็น ตัวที่นักกีฬาเราใช้อยู่ ไปแข่งได้แชมป์ที่ตีมอร์มานะครับ Kaze Race 29 นิ้วรุ่น Ace นะครับผม อันนี้ก็ประกอบกับ <coughs> Slam Eagle นะครับ 12 speed รุ่นล่าสุดเลย แล้วก็โช้ค Fox ปีใหม่นะครับ โช้ค Fox ตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้ก็ frame set อยู่ที่ประมาณ 22,000นะครับ ถ้าประกอบกันทั้งคันเนี่ยคือก็ไม่เกิน 80,000 น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 9 กิโล9 กิโลครึ่งครับผม ก็ขอฝากนะครับ TCA ก็ขอฝากแบรนด์ของเราด้วยนะครับ Kaze Race นะครับ เป็นแบรนด์ที่ เราเนี่ย ทำขึ้นมาเพื่อสำหรับนักแข่งโดยเฉพาะเลย แล้วก็เราเนี่ย ขายแต่เป็น frame set นะครับ แล้วก็เพื่อให้เนี่ยนักแข่งเนี่ยได้แต่งกันแบบเต็ม steam นะครับผม